แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่349น่ากลัวเกินไป เมื่อกลับถึงบ้านซ่งสือชูก็ตรงดิ่งเข้าไปในครัวทันที หยินผิงกำลังอาบแดดเห็นตะกร้าในมือซ่งสือชูก็รีบเข้ามารับไปผักจี้ไฉนี่จี้ไฉผัดไข่อร่อยมากหรือจะเอามาห่อเกี๊ยวก็ได้ บ้านเราคนเยอะห่อเกี๊ยวคงจะไม่พอ ข้าไปเก็บเพิ่มอีกเล็กน้อย เดิมทีหยินผิงก็มาจากในหมู่บ้านคุ้นเคยกับเส้นทางไปเก็บผักป่าดีไม่จำเป็นต้องให้ชี้แนะนำทางแม้แต่น้อยหลังจากที่พูดกับซ่งสือชูจบก็ออกไปข้างนอกทันที ป้ากุ้ยยกเก้าอี้สองตัวมาข้างกายซ่งสือชูหยิบผักขึ้นมาเด็ด นายหญิงบ่าวมีธุระเล็กน้อยหลานอีส่งข่าวมาว่าเจอตัวลูกๆของบ่าวที่เมืองหลวงแล้วบ่าวจึงอยากไปดูสักหน่อย ป้ากุ้ยกล่าวพลางก้มหน้าลง ไปเมืองหลวงแตกต่างจากการไปเมืองมณฑลนัก หนทางยาวไกลไปครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อใดเสียทั้งเวลาเสียทั้งแรงซ้ำยังเสียเงินอีกแต่นั่นคือลูกของนางได้ข่าวแล้วจะทนได้อย่างไร ระหว่างที่พูดไปในใจก็เป็นกังวลตาเฒ่าเว่ยของนางขับเกวียนหาเงินเลี้ยงชีพทั้งยังเป็นอิสระที่จริงสามารถให้ตาเฒ่าไปดูสถานการณ์ที่เมืองหลวงได้หากใช่ลูกของตนจริงค่อยคิดหาหนทางพากลับมา แต่ว่าใจนางไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว นั่นเป็นถึงลูกของนางไม่ได้เจอกันมาหลายปีไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ข่าวคราวหากมีปีกยามนี้นางคงจะรีบบินไปทันทีแล้ว มีข่าวคราวนับว่าเป็นเรื่องดีเมืองถงห่างไกลจากเมืองหลวงเพียงนั้นร่างกายเจ้ายังไหวหรือซ่งสือชูอมยิ้มนางไม่มีสาเหตุต้องโกรธตั้งแต่ที่ป้ากุ้ยมาอยู่ที่นี่ต่อให้ไม่สบายก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยภาระหน้าที่ในมือ ทั้งยังสั่งสอนโรโรดีถึงเพียงนั้น ผลงานความดีความชอบที่ทำลงไปเกินเงินที่ซื้อนางมาแล้วด้วยซ้ำนางไม่ได้มองป้ากุ้ยเป็นคนนอกยามนี้ได้ยินประโยคนี้ของป้ากุ้ยในใจมีแต่ความยินดี บ่าวร่างกายแข็งแรงหนังเหนียวนักปกติก็คอยพูดกับตาเท่าไว้อยู่ตลอดว่าฮวงจุ้ยที่นี่ไม่ธรรมดาตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่อาการเท้าขาไม่สบายปวดเอวปวดหลังพวกนั้นก็หายเป็นปลิดทิ้ง ป้ากุ้ยพูดพลางยิ้มแต่หยีไม่เพียงหลายคนที่อาศัยอยู่ที่นี่แม้แต่สามีของนางตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมาก ปัญหาเจ็บป่วยช่วงหลายปีก่อนหน้านี้พอถึงหน้าหนาวของทุกปีก็ไม่เคยได้อยู่อย่างสบายดี ไม่ตรงนี้เจ็บก็ตรงนั้นเจ็บปีใหม่ผ่านไปอย่างทรมานหลังจากที่มายังหมู่บ้านเข้าซานเอวไม่ปวดขาไม่เจ็บทำงานก็มีเรี่ยวแรงขึ้นมาก เพียงพิจารณาจากฮวงจุ้ยที่นี่ก็ควรจะต้องพาลูกมาอยู่ด้วยแล้ว หลายปีมานี้ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกจะต้องยากลำบากเป็นอย่างยิ่งควรจะมาบำรุงร่างกายที่นี่ให้ร่างกายที่เสียหายได้รับการซ่อมแซมชดเชยแต่เนิ่นๆ เช่นนั้นหรือฮวงจุ้ยที่นี่ก็คงจะดีจริงอย่างที่ว่าซ่งสือชูรู้อยู่แก่ใจว่าที่คนเหล่านี้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหนีไม่พ้นผลลัพธ์จากน้ำศักดิ์สิทธิ์ของนางแต่ว่าเวลานี้ก็พูดอะไรไม่ได้ เรื่องเหล่านี้นางรู้คนเดียวก็พอแล้ว ป้ากุ้ยได้รับวันหยุดจากซ่งสือชูก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งทั้งกวาดบ้านทั้งก่อไฟฝีเท้าไม่เคยหยุดหย่อนหยินผิงกลับมาไม่มีโอกาสได้เข้าไปช่วยด้วยซ้ำ นายหญิงป้ากุ้ยเป็นอะไรไปหยินผิงดวงตาเบิกโพลงทำอะไรไม่ถูกกำลังสงสัยว่าเพราะตนเองใกล้จะออกเรือนแล้วป้ากุ้ยก็เลยไม่ใช้นางและกำลังทำความคุ้นเคยกับการทำงานครัวคนเดียวล่วงหน้าอยู่ หาคนในครอบครัวเจอแล้วกำลังตื่นเต้น เจ้าให้นางทำไปเถอะอย่างไรเสียอีกไม่กี่วันนางก็ไปแล้ว เจ้าก็จะลำบากกว่าเดิมเยอะ งานในครัวที่บ้านล้วนแต่เป็นของเจ้าทั้งหมดซ่งสือชูพูดด้วยรอยยิ้ม หยินผิงชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นก็หัวเราะเห่อๆนั่นเป็นเรื่องดีหาครอบครัวเจอแล้วต่อไปจะได้ฉลองวันไหว้พระจันทร์ด้วยกันหลายปีที่ผ่านมาช่วงเทศกาลใบหน้าของป้ากุ้ยถึงแม้จะฉาบไปด้วยรอยยิ้ม แต่เทศกาลที่ชวนให้คิดถึงคนในครอบครัวเช่นนั้นจะไม่ผ่านให้นึกถึงคนไกลที่ไม่รู้ว่าอยู่แห่งหนใดได้อย่างไร หลังจากที่เกี๊ยวผักจี้ไฉยกลงจากเตาซ่งสือชูก็ดึงป้ากุ้ยมานั่งกินข้าวด้วยกันที่โต๊ะ ผักจี้ไฉสดกรอบกินแล้วได้รสสัมผัสที่ดีผักป่าตามฤดูกาลผ่านการปรุงแต่งจัดการรสชาติอร่อยเลิศอย่าได้บอกผู้ใด ราชครูไว้กับผู้อาวุโสฉีที่เริ่มจะมีอายุแล้วกลับกินคนละ2ถ้วยทั้งๆที่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายหากกินเนื้อเยอะก็อาจจะมีปัญหาหลายอย่างตามมา แต่เมื่ออยู่ต่อหน้ารสชาติที่หอมหวนรันจวนใจเช่นนี้ทำให้ความสามารถในการควบคุมตนเองมลายสิ้นไปในพริบตา ภูมิทัศน์ยามค่ำคืนงดงามอาหารก็อร่อยรสเลิศ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนดีไปหมด ซ่งสือชูยืนอยู่ใต้แสงจันทร์มุมปากค่อยๆเผยรอยยิ้ม วันถัดมาป้ากุ้ยกับลุงเท่าไว้สองสามีภรรยาจ้างคนมาคอยดูแลความปลอดภัยไปยังเมืองหลวง คนในบ้านหายไปคนหนึ่งอีกแล้วดูเหมือนจะเงียบกว่าเดิม หยินผิงหยิบไม้กวาดขึ้นมากวาดทีหนึ่งก็ถอนหายใจทีหนึ่งท่านหญิงหลินอันไปแล้วป้ากุ้ยไปแล้วต้าจ้วงไม่อยู่แล้วเป่ยอานก็ไม่รู้ว่าไปที่ใดแล้ว เหมือนจะว่างเปล่าภายในชั่วพริบตา ซ่งสือชูเดินออกมาจากห้องหนังสือได้ยินเสียงถอนหายใจเฮือกยาวของหยินผิงก็รู้สึกเพียงหน้าขันดีไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกราเด็กคนนี้ยังคงเด็กเกินไป อาจจะเป็นเพราะงานในมือน้อยเกินไปไม่เช่นนั้นจะมีเวลามาคิดเพ้อฝันอะไรอาวรณ์เช่นนี้ได้อย่างไรครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เอาผ้าห่มและผ้าปูที่นอนที่จำเป็นต้องใช้ในหน้าร้อนออกมา อากาศใกล้จะร้อนแล้ว พวกนี้เอาไปซักแล้วตากให้แห้ง ยังมีห้องรับแขกก็ทำความสะอาดด้วย ซ่งสือชูพูดจบหยินผิงก็ดวงตาเบิกกว้างกลืนน้ำลายไม้กวาดในมือพันกันเป็นระวิงปัดกวาดไปมาไม่หยุด เจ้าสุนัขในลานบ้านส่งเสียงเห่าหอนซ่งสือชูมองออกไปด้านนอกเซินไหวรั่วยืนอยู่ด้านนอกด้วยขุนนางทั่วไป ข้าจะไปแล้ว มีคำสั่งยกย้ายจากเมืองหลวงตอนที่เซินไหวรั่วไม่ได้ใส่ชุดประจำตำแหน่งเหล่านั้นท่าทางดูเป็นผู้เป็นคน อย่างน้อยยามนี้ท่าทางดูอบอุ่นยืนอยู่ใต้แสงอาทิตย์อ่อนๆให้ความรู้สึกสงบเงียบดุจรักแรก ซ่งสือชูไม่มีทางลืมเรื่องราวที่คนผู้นี้เคยทำไว้เพียงเพราะท่าทางของเขาในยามนี้แน่ในที่สุดก็จะไปสักที หากไม่ใช่เพราะคนในเมืองถงของเรามีน้อยเกรงว่าคงจะมีประชาชนต่อแถวยาวเป็น10 ลี้มาส่งเจ้าด้วยความดีใจจุดประทัดฉลองกัน เจ้าจะพูดดีๆกับข้าไม่ได้เลยหรือไร ขอโทษด้วยข้าไม่พูดภาษาสุนัขซ่งสือชูชี้ไปทางถนนเลี้ยวซ้ายไม่ส่ง ข้าเข้าไปในเมืองหลวงต่อไปจะเป็นขุนนาง ยามนี้ไม่มีตู้เวยและไม่มีหยวนซื่อแล้วหากเจ้าแต่งกับข้า เจ้าจะได้เป็นฮูหยินใหญ่ เซินไหวรั่วสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะควานหาถุงเงินออกมาจากตัวนี่คือเงิน50ตำลึงเงินใช้เป็นสินสอดน่าจะพอแล้ว นี่เรื่องบ้าบออะไรกันไม่เคยเลิกตามตอแยนางยืนบื้ออยู่ตรงนั้นแวบแรกดูท่าทางลึกซึ้งจริงใจแต่สิ่งที่ทำนี่ใช่เรื่องที่มนุษย์กระทำกันหรือไรความรักเป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าแม้วันเวลาจะไม่เคยรอผู้ใดแต่ก็ยังรู้สึกใจเต้นเหมือนเมื่อครั้งยังเด็กเสมอ แต่พฤติกรรมของเซินไหวรั่วราวกับราดอาจมาลงไปในความรักนางไม่ใช่สุนัขไม่กินอาจม เมื่อเห็นซ่งสือชูตกตะลึงจนลูกตาแทบถลน เซินไหวรั่วก็พลันขมวดคิ้วมุ่นยามนี้เจ้าก็มีลูกชายทั้งยังมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับบุรุษไม่มีหัวนอนปลายเท้าเจ้าพิจารณาให้ดีข้าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าแล้ว ซ่งสือชูทนฟังต่อไปไม่ไหวเป็นครั้งแรกในชีวิตที่นางหนีเตลิดเปิดเปิง หันหลังกลับเข้าบ้านปิดประตูทันทีแล้วยืนพิงบานประตูยกมือขึ้นมาตบหน้าอกตนเองเบาๆน่ากลัวเกินไปแล้วคำพูดเช่นนี้หากฟังหลายรอบเข้าหูจะต้องหนวกแน่นอน